สวัสดีด้วยจ้ะเออ Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ เอ้ยจะพามากินข้าวต้ม ข้าวต้มประยุกต์เด้อจ้ะเด้อ ข้าวต้มอันเพิ่นเอามาส่งค่ะ อันคนน้อย อันหลานน้อยเพิ่นเอามาส่งแม่เพิ่นทำมื้อนี้เพิ่นเลยเอามาส่ง เอามาสามอันค่ะ เขาเพิ่นก็เลยอัดมาบอกว่าอันข้าวต้มมันหนูทำประยุกต์ลองอันลองกินเบิ่งเด้อเพิ่นบอกค่ะ อันนี้ก็อันนี้บอกค่ะ ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นำบ้านเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำเฮือนห่อเนาะค่ะ อุ่นๆอยู่เด้อค่ะนี่เบิ่งเอ้ยนภากินนี่ นี่พอออกมาแล้วมีอะไรนี่ค่ะเพิ่นก็ห่อกระดาษอันนี่ค่ะเพิ่นเอาเป็นนึ่งเนาะค่ะนี่เพิ่นเอาเป็นนึ่งนี่ค่ะ อืมเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะแบบนี้นึ่งบ่ค่ะนี่ มีเสื้อแต่มีเสื้อถั่วถั่วเหลืองบ่แล้วก็มีอันถั่วค่ะ ถั่วข้าวเนาะค่ะน้ำมะพร้าวกะทิเพิ่นใส่หั่นแต่เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่นบอกเพิ่นอันอันนั้นอ่ะมากินน้ำเอ้ยเบิ่งเด้อนี่มาอืมหอมเลยจ้ะครับหอมมันบ่หวานอืมนี่ค่ะอืมเฮ็ดง่ายนำเนาะค่ะนี่กินก็ง่ายค่ะนี่บ้านเฮาก็ห่อเบอร์ตองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่นี่มันเบอร์ตองมันหายากเบอร์กล้วยหายากก็นี่บ่ค่ะแบบประยุกต์นี่ค่ะข้าวต้มประยุกต์อันนี้ก็ขอบคุณอันขอบคุณผู้ทำเนาะค่ะผู้เฮ็ดให้กินนี่ค่ะเบิ่งโซ่พันค่ะนี่ใส่ถั่วมันเด้อค่ะแซ่บๆนี่ค่ะแต่เพิ่นบ่ได้มีกล้วยใส่เนาะบ่ได้กล้วยมันอันมีมันแล้วก็มีถั่วเหลืองนี่ค่ะแซ่บด้วยค่ะออกมันๆหอมๆกะทิอืม นุ่มค่ะนุ่ม ทำง่ายนำเนาะเอ้ยว่าเนาะ อืม อืม แซ่บค่ะนี่ ข้าวต้มผัดยุคใหม่เนาะค่ะเนาะ อืมเข้าใจทำก็แซ่บแซ่บ